เรื่อง อีเรื่อง
ตัว
อีเรื่อง
อ่ะก็ถอย
วิดีโอ
จะลงจะลง เอาเหรอ
เอาวันนี้เราพาพี่สตางค์มาที่สวนจตุจักรนะคะพามาปล่อย เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
<laughs>
เนี่ยอีเรื่อง
อุ้ยน่ารักจังเลย พี่สตางค์กำลังกิน กินตัวอะไรอ่ะหมีเหรอะคะ ไหนนะเอยังไม่เห็นเลยว่าตัวอะไร พี่สตางค์กินตัวอะไรอะคะ หันหน้ามาให้นะเอดูหน่อย
นักกู
นกฮูก มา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 
งามงาม
โอ้นกฮูกตาโต
อืม
ตาโตไหมคะ
เจ็ดจ้ะ
หันหันหน้ามาให้กล้องดูหน่อยสิตาโตไหม ตาโตเหมือนพี่สตังค์เลย
แล้ววันนี้เราไม่
แล้วพี่สตังค์แก่ยังไงอะคะ
เมื่อกี้น้องจะแกะแกะอย่างนี้ก็พอแกะอย่างนี้แล้วก็เสร็จ
แกะอย่างนั้นแล้วก็เสร็จเลยเหรอคะ เมื่อกี้เมื่อ
ไม่ต้องงัดแกะเอง
อ่าสไปสไปพี่สตังค์บอกว่าสไปต้องหัดแกะเอง ก็พี่สไปบอกว่าให้พี่สตังค์ช่วยแกะให้หน่อยอ่ะ
ได้ เอาไป
อ่าแล้วนี่น้าเอถือให้
เอาไปแล้วนะ
พี่สตังค์ช่วย เอามากับป้าหนึ่ง อุ้ยน้องสตังค์แกะเก่งยังเลยอ่ะ ไหนไปไหนวิธีบอกวิธีการแกะน้าเอหน่อยสิ
อ่าวันนี้รั่วแล้ว มามาเลยอ่ะ นั่นทำไมมา ก็ดูเลย
ไหนน้องทำได้ไหม
ได้
ไหนเมื่อกี้น้องบอกว่าอะไรนะ เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ดูดิ เงี้ยว ไหนไหนน้องทำยังไงคะ อุ้ย อุ้ย
ไหนบีบยังไง บอกน้าเอหน่อย ไหนน้อง น้องบีบยังไงคะ บีบแบบนี้ โอ้ ต้องบีบจากทางนี้ให้มันมาอยู่ตรงนี้ ใช่ปะ บีบบีบลมจากตรงนี้ เนี่ย เนี่ยบีบเอาลมเอาลมจากทางเนี้ยมาไว้ทางเนี้ยค่ะ ได้ไหมคะ นี่ต้องต้องบีบลมทางนี้ให้มันมาอยู่ตรงนี้ นี่นะเอทำให้ดู
ยังไงอ่ะ
นี่
แม่ป้านึงเก็บไปหน่อย ไม่ไม่เห็นถือให้เลยลูก
บีบบีบบีบแล้วก็บีบบีบบีบ
ใช่บีบบีบบีบป้าบีบบีบบีบ
<laughs> ขวาบีบบีบ